ม่วนๆพี่น้อง สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องแฟนคลับ FC แฟนเพลงแฟนหมอลำสุขุมทุกคนครับ โอ้คุณอาจารย์นันตีขนของลงแล้วครับผม เสร็จสับเรียบร้อยนะครับ เสร็จสับเรียบร้อยสำหรับงานมื้อนี้นะครับผม มื้อนี้เขาไปต่อกันอยู่ที่ ใส่ก่อนฮึ อยู่ที่ <laughs> หนองคายโอ้ย ห่างจากงานมื้อนี้ประมาณ จักกิโลเนาะ
รถประท้วงเหรอ จอดรถตันทางเหรอ
มันยังทัน
ขอไข่สลี
จบแบบประเทศตัวนี้ จบแบบประเทศตัวนี้99รวยรวยพะนะวะปาดโถ นี่แม่นี่แม่จบแบบประเทศพะนะวะ ล่างแน่พะนะ <laughs> รถเปรนี่โอ้ย อะไรอีกวันนี้โอ้นี่ตัวนี้ผู้เขียนไหม <laughs> พี่น้องครับ แถวละบัด พ่อแหลมยังมาท่านเนี่ยเมื่ออยู่
เสื้อกลัวขยะค่ะ
โอ้ครับผมเป็นกำลังใจให้นะครับป๊าดดีไลดีไลพี่น้องครับ เป็นเสื้อ นะ ก็มาซอยเก็บขยะซอยกวาดขยะ เดี๋ยวบันนี้เจ้าหน้าที่เพิ่นก็สิมา เก็บนะครับอันนี้มาตุ่มเอาพี่น้องครับ มาตุ่มกวาดตุ่มๆไว้ เนาะครับ <coughs> มันหยังเนาะ พ่อแหลมมันหยังเนาะบัดนี้เนาะ <laughs> นะครับ โอ้ หมดแล้ว
ยิงสองคนนะ
องยิงสองพนะโอ้
เพราะว่าเธอยิงสอง
<laughs> โอ้ ปาดโถปาดโถพอแหลมมาฮิตฮอตครับพี่น้องครับ เตยล่าสดแจงแล้วไหม ทั้งว่าท่านเนี่ยเข้าไปหลังเวทีอยู่พี่น้องเอ้ยมึงเนี่ยพนะ จะว่าแจ้งโคโล ถ้าเทื่อพ่อท่องพ่อเงินพ่อท่องก็เก็บไว้ให้เด้อครับเด้อ
หารรวมค่ะ
ฮะว่าหารรวม
บ่มีหาร
โอ้ยคือวางสั่นท่านนี่
มันเป็นหน้าที่ของเราเราต้องได้ตังค์
ฮะ เอา
อันนี้ไม่มีเลยเจ้าค่ะ
ยังมาใหม่เมื่อคืนนี่เฮ็ดเฮียอยู่จักว่าเฮ็ดเฮียใส่
เฮ็ดเฮียบาท
ว่าจำบ่ได้แล้วแม่
นี่
โอ้นี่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 
โอ้ยเลยนี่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 
พ่อแม่น ปลาเส้นพิซโซ่ตัวนั้น นะครับพี่น้องครับ หมอลำจบอารมณ์ไม่จบคนนะ
หมอลำใจดีเนาะ
แม่นอยู่ครับโอ้ยหมอลำจะมันดีไร
พอแล้ว
เอา ยังบ่เบิดเด้นี่ยัง
พี่มีนนี่ไง ให้ไม่หมดเลยเมื่อกี้
ใช่ละถู
นี่แม่
อะไรโอ้ยเราว่าเป็นเบียร์อีหล่า
เพิ่นเหี่ยวใส่ตัวนั้นเพิ่นเหี่ยวใส่ขวดไว้แหม โอ้เรื่องพี่น้องครับ หัวหน้าพ่อก็มากวาดขยะ ไว้กวาดตุ่มไว้ เดี๋ยวอัน เจ้าที่มันก็สิมาเก็บนะครับ นี่ โอ้โหนะครับ เมื่อคืนนี่คนหลายครับพี่น้องครับคนหลายแห้ง ผมสิเบิ่งระยะไกลนะครับเนี่ย เดี๋ยวเขาก็มากวาดขยะเก็บขยะซอยเพิ่น นะครับ เป็นอัน ว่าจังไดล่ะ จิตอาสาจิตอาสาครับ ปกติเพิ่นก็บ่ได้สั่งเพิ่นบ่ได้ระบุมาดอกครับแต่ว่าก็เป็นจิตอาสา ซอยเพิ่นกวาดตุ่มๆไว้จักหน่อย เดี๋ยวเพิ่นก็สิมาเก็บเองนะครับก็สิมีรถขยะมาเก็บ ทุกๆงานส่วนมากก็สิเป็นจังซั่นนะครับพี่น้องครับ โดยมากก็สิเป็นจังซั่น มองจอดรถบ่มีเด้อครับพี่น้องครับเนี่ยถ้าจอดรถ6ล้อรถเวทีก็เต็มแล้วมื้อนี้ฮอตดีทวีศักดิ์เลยจอดข้างนอกส่วนหลายศิลปินได้จอดข้างนอกเบิดเลยครับมื้อนี้ ไกลๆพุ่นนะครับ ขนของเขามาเอาเป็นภาพระยะไกลย่ำเช้าครับพี่น้อง ภาพระยะไกลย่ำเช้า เอามาให้พี่น้องเบิ่งนะครับผม นี่แหละครับบรรยากาศย่ำเช้าเป็นจังซี่ สุดยอดเลยนะครับ คืนนี้ม่วนหลาย ที่พออีแม่วัยรุ่น มีกระทบกระทั่งกันอยู่นิดนึงนะครับอยู่ช่วงนึงเดี๋ยวท้ายลงผู้ใดว่าท่านได้เบิ่งกะเขาไปเบิ่งนะครับในช่อง ฮ๊อดดี้ลำเพลิน Official นะครับ เกิดเหตุการณ์อยู่ช่วงนึงได้ยุติ ได้หยุดทำการแสดงเลยนะครับผม กะถือว่าบ่รุนแรงปานใดนะครับผมแล้วก็มีฝนมานะครับช่วงนึงก็มีฝนมาพร้อม ฝนมาพาอยู่ช่วงแรกๆช่วงคอนเสิร์ตแรกๆนะครับ เหตุให้ ต้องหยุดเพื่อสิกางเต็นท์อาจารย์ดนตรีนะครับไปเฮาก็ย่างไปรถครับพี่น้องบัดนี้ รถไกลจักหน่อย นี่ ทางนี้เป็นทางออกวัด ในหมู่บ้านนะครับ โอ้
ไปใช้ต่อครับเนี่ย
ไปหนองคายครับไปหนองคาย
นี่ใกล้ๆ
เห็นบ่ครับ ยาวอย่างเดียวครับ
รัดเป็นโคเนี่ย
ครับผม ให้อยู่นอกบ่เกิดเหตุวุ่นวายปานใดเนาะครับนอกขึ้นเนาะ
มีต่อ
โอ้ได้การเลยครับ
ปีแล้ว
ไอ้รุ่นบ้านเฮาครับมีระบบระเบียบดีอยู่
มันถึกปรับหลายเลยเด้
ครับ โอ้ขัน
ปรับแล้วไม่ได้ยัน ละหมื่นสองหมื่น
โอ้ พุ่นรถฮอตจอดอยู่พุ่นพี่น้องครับ พุ่นนะเห็นแต่ไฟท้ายแมบๆ <laughs> ขายดีบ่ครับ ขายดีบ่
ได้อยู่ ได้อยู่ เรื่อยๆ
พอได้ค่าที่บ่ครับ
พอได้ค่าที่ เอาหมอลำจะออกมาเฮาบ่นอนนี่เนาะ
มาครับ มาเนี่ยครับ เขาเก็บของแล้วเขาออกมาครับ แม่นครับ แล้วก็มาครับ ครับ <laughs> นะครับ เมื่อคืนนี่เป็นร้านค้าทั้งเบิด ยาวไปพุ้นเลยครับ ยาวไปพุ้นเลย หาหม่องจอดรถก็บ่ได้ นี่ก็เต็มครับ ตามซอยนี่เต็มเบิดนะครับ ทั้งมอเตอร์ไซค์ ทั้งรถใหญ่ครับพี่น้อง นี่เป็นกำแพงวัด เนี่ย ถือว่าเพิ่นเฮ็ดรั้วรอบขอบชิดดีอยู่ครับ ถือว่าบ้านเพิ่นกะวัยรุ่น คนหนุ่มคนสาวกะบ่ได้สร้างความวุ่นวายนะครับ ถือว่าพัฒนาหลายเติบ ในการเลยนะครับ นี่รถเขาจอดอยู่นี่นะครับ มื้อนี้เอาคันนี้มานะครับ โอ้ อ้าว พี่น้อง เข้าในรถเข้าบัดนี้ เสร็จเรียบร้อยครับพี่น้องครับ เอาบัดนี้พวกเขาก็สิเดินทางต่อ เพิ่นว่ามื้อนี้บ่ไกลนะครับ เดี๋ยวตั้ง GPS เบิ่ง บ่เกิน 30-40 โลหรอกครับ ก็ถือว่าบ่ได้งานโดดมื้อนี้ครับ ก็สิได้พักผ่อนเร็วจักหน่อยนะครับผม เอา สำหรับคลิปนี้ลาพี่น้องไปเพียงส่ำนี้นะครับ จุใจบ่น้อครับ สำหรับเมื่อคืนคลิปหลายอีหลี เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าครับ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ผมนะครับเด้อ พ้อกันคลิปหน้า อยู่ดีมีแฮง ร่ำๆ รวยๆ สุขุสุขคนครับ สวัสดีครับ
พี่น้อง